สวัสดีจ้าทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูคาร่านะคะครูคาร่าวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆนทุกคนเลยนะคะทางช่องทางเพจครั้งนี้นะคะวันนี้ครูคาร่ามาให้สเสน่ห์กับน้องๆโดยการใช้เสียงนะคะวันนี้ก็คือมามาให้เคล็ดลับเรื่องของการใช้น้ําเสียงเพื่อให้แฟนรักของแฟนแฟนรักนั่นเองนะคะเอออาจจะ ตะ,ตะกุกตะกัรนิดนึงนะคะอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูคาร่าวิชามัดใจคู่นะคะหรือว่าครูคาร่าพาสร้างสเสน่ห์นั่นเองนะคะใดๆก็แล้วแต่เนาะเวลาที่คนเรามีแฟนแล้วหรือว่ายังไม่มีแฟนใช่ไหมเออหลายๆคนก็จะคิดว่าตัวเองไม่สวยไม่รวยไม่มีสเสน่ห์ไม่ขาวเออไม่พร้อมไม่หุ่นดีอ้วนเตี้ยอะไรพวกนี้เนาะก็ไม่กล้าที่จะมั่นใจนะ วันนี้มาให้เคล็ดลับเลยสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์แล้วก็ไม่ไม่สามารถที่จะสร้างเสน่ห์ทางอ่ในในเรื่องของหน้าตาได้เออไม่สามารถสร้างเสน่ห์ทางด้านนะหน้าตาได้วันนี้ครูคาร่าก็เลยจะพาสร้างเสน่ห์ด้วยการใช้น้ำเสียงอ่านะคะด้วยการใช้น้ำเสียงด้วยอ่าด้วยการพูดนะคะ จะเห็นได้ว่าหลายหลายคนที่มีแฟนเนาะหลายหลายคนที่มีแฟนนะหน้าตาไม่ดีนะหน้าตาก็ไม่ได้สวยไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ว่าสามารถมีแฟนที่ดีได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้จักใช้สเสน่ห์อย่างอื่นเข้ามามัดใจแฟนเขานั่นเองเนาะเออเข้ามามัดใจแฟนเขานั่นเองอ่าหน้าตาไม่สวยไม่เท่าไหร่แต่ว่าขอให้ยิ้มเก่งให้ยิ้มเก่งแล้วก็อ่า ให้ยิ้มเก่งแล้วก็ให้พูดจาดีน้ำเสียงดีเอ่อน้ำเสียงไม่ใช่หน้าตาก็ค้เลยน้ำเสียงก็ยังจะมาแบบฮ้าฮ่าแบบอ่าพูดตรงตรงไม่มีน้ำเสียงพูดเสียงไม่มีหางเสียงพวกนี้เออพูดไม่มีหางเสียงตรงนี้แหละที่จะทําให้ให้ผู้ไม่ชอบนะให้ผู้ไม่ชอบแล้วก็อาจจะรับได้อาจจะรับได,จจบได้แค่เป็นเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนแต่ว่าก็ไม่ชอบที่แบบจะจะให้มาเป็นแฟนให้มาเป็นภรรยาให้มาเป็นแม่ของลูก ก็คงจะยากนะคะอันนี้ใช้ได้โดยเฉพาะคนที่คิดว่าตัวเองหน้าตาไม่มีสเสน่ห์แล้วก็คนที่มีแฟนแล้วนะคะแต่งงานแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นะคะสามีเปลี่ยนไปไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยเลยนะคะเกิดจากอะไรคุณขี้เหร่ลงไหมเออพูดจาไม่เพาะไหมนะคะตรงเนี้ยวันนี้มาเอาสเสน่ห์กับภูคาร่าไปเนาะเพราะว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองอไม่อยากจะเสียใจ ไม่อยากจะเสียใจไม่อยากจะเลิกกับแฟนไม่อยากจะเริ่มต <rot behaved, S 1> ้นใหม่ในเรื่องของความรักเนี่ยจริงแหละนะจริงแหละที่ว่าความรัก่ะมันเริ่มต้นใหม่เมื่อไรก็ได้นะคะเริ่มกับใครก็ได้แต่จะเริ่มแล้วให้มันได้ดีให้มันได้ดังใจให้ตัวเราเองอ่มีความสุขอ่ะมันต้องเริ่มยังไงต้องรู้จักจัดการยังไงนะคะต้องรู้จักจดการยังไงกับการที่คอนโทรลหัวใจของตัวเองและคอนโทรลหัวใจของผู้ด้วยนะคะตรงเนี้ยถ้า ถ้าคุณคิดว่าการมีหลักจิตวิทยาการจัดการเนี่ยมันมันมีประโยชน์ต่อคู่รักต่อครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะก็ขอบคุณมากที่กดติดตามคูคาร่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่หน้าตาไม่ดีแต่ว่าอยากมีสเสน่ห์อ่วันนี้ใช้น้ำเสียงให้มีสเสน่ห์นะคะอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องรู้จักใช้น้ำเสียงของเราให้มีสเสน่ห์น้ำเสียงก็คือ จะต้องมีน้ำเสียงที่แบบมีคีย์ของมันนะเนาะเออไม่ใช่มีคีย์ a b c พวกนี้เนาะคีย์ต่ําคีย์สูงคีย์กลางพวกนี้เนาะมันจะต้องมีน้ําเสียงจะต้องมีน้ําเสียงที่ใช้เพื่อมัดใจแฟนของเราให้อยู่กับเราเนี่ยเราต้องคอยสังเกตว่าเขาชอบแบบไหนชอบน้ําเสียงแบบไหนนะไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนมากแล้วคนเรามักจะมักจะบอกตัวเองว่าก็ฉันเป็นคนแบบนี้ฉันพูดแบบนี้นะ่ะ รับไม่ได้หรอนะคะเออฉันพูดแบบนี้นะ่ะเพิ่งเป็นมาเมื่อไหร่เออฉันพูดแบบนี้นะ่ะเป็นมาเมื่อไหร่เป็นมาตอนไหนนะคะอืมตอนทำไมตอนเนี้ยแฟนถึงเปลี่ยนใจไปอานะคะทำไมตอนเนี้ยแฟนถึงเปลี่ยนใจไปเพราะอะไรนะคะคุณเป็นแบบนี้ตอนไหนให้กลับไปเช็คตัวเองนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่บางคนก็จะคิดเข้าข้างตัวเองนะว่าเออสันดานของฉชนนมันเปลี่ยนไปตามนิสัยของเธอแหละอะไรประมาณนี้ด้วยป่นะคะนิสัยของฉชนนอนเปลี่ยนไปตามสันดานของเธอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะอ,อันที่จริงไม่ใช่นะคะการที่จะการที่เราจะเปลี่ยนใครก็แล้วแต่นะ,ะมันเปลี่ยนได้ยากมากนะคะถ้าอยากจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง มาเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อนนะเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อนถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราเปลี่ยนตัวเองได้คนรอบๆข้างของเราเขาก็จะเปลี่ยนไปตามเราโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับนะเคยเห็นไหมที่บอกว่าเคยสังเกตไหมที่บอกว่าบอกให้ทําอย่างนั้นแล้วก็ไม่ทําบอกให้ทําอย่างนี้ก็ไม่เห็นจะจําไม่เห็นจะทําเลยนะคะนี่แหละสมองของคนเรามันจะต่อต้านเมื่อเวลาที่ใครมาบอกให้ทําอะไร ะะสมองของเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีสมองฉันคิดเองได้นะและอย่างหนึ่งสมองของเขาก็จะโปรเทคตัวเองว่าไม่ควรทําตามเพราะว่าฉันฉันต้องฉันต้องปลอดภัยในตัวฉันเองไว้ก่อนสมองจะคิดแบบนี้เสมอนะ,ะสมองของคนเราจะคิดแบบนี้เสมอจะไม่ยอมทําตามใครง่ายๆเพราะว่าสมองนะ่ะจะทําตามอ่าสมองส่วนส่วนลึกส่วนใต้สุดก็คือซับคอนเชสไม์นั่นเองนะคะ ทำตามจิตใต้สำนึกนะคะจิตใต้สำนึกก็คือจดจํามาจากจิตสํานึกที่ทําอยู่บ่อยๆทําอยู่ซ้ําๆทําอยู่ทุกวันทําอยู่ประจานะหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะฝังลึกไปจงไปไปถึงจิตใต้สำนึกนะสมมุติว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเขาเคยเจอเหตุการณ์เนี่ยที่มันไม่ดีมาก่อนแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเสียใจมากๆนะคะเขาสมองก็จะจดจําเหตุการณ์เนี่ยไปอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะ พอเมื่อเวลามีเหตุการณ์แบบนีเ้เกิดขึ้นใหมกสมองก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะเหตุการณ์แบบเนี้ยไม่เอาแล้วก็คือจะป้องกันตัวเองให้ให้ให,ให้ให้ตัวเองปลอดภัยนะคะให้ตัวเองปลอดภัยรู้สึกว่าขาจะชาแล้วรู้สึกว่าขาจะช้า,า,า,ะชานะ,ะขออภัยนะความรักก็เหมือนกันนะคะความรักก็เหมือนกันอ่ะ ความรักก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นสมองของคนเราจะไม่ชอบให้ใครมาบอกถ้าคุณเป็นภรรยาของเขาและอยากให้เขาเป็นคนดีสําหรับคุณอยากให้เขาทําตามคุณเนี่ยการพูดการบอกเขาเนี่ยบอกไปเถอะนะคะบอกไปเถอะเขาก็ฟังแต่ว่าสมองของเขามันจะต่อต้านต่อต้านแล้วก็ไม่ทําตามอืมเป็นไหม <laughs> ใครเจออยู่บอกได้เลยว่าอันนี้เขาวิจัยมาแล้วนะ,ะเขาวิจัยมาแล้วนะ จะเป็นครอบครัวไหนๆก็แล้วแต่90%เลยทีเดียวนะคะเลยทีเดียวที่แบบว่าอาบอกไปแล้วแฟนเ็ไม่ทําตามบอกแล้วก็ไม่ฟังนะให้ทํานู่นทํานี่ก็ไม่ฟังจะบอกได้เลยว่าสมองของคนเราน่ยมักจะทํางานแบบนี้เสมอนะคะกับหน้ากับหลังไหมนะ,ะมักจะทํางานที่แบบว่าทําตามจิตใต้สํำนึก subconscious mind ตรงนี้นะคะทําตาม subconscious mind ตรงนี้อ่า เพราะว่าเขาจะต้องปกป้องตัวเองดูแลตัวเองให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะคะใดๆก็แล้วแต่วันนี้ถ้าอยากให้แฟนรักคุณนะวันนี้คุคาร่ามีสเสนหมาฝากอยู่สองอย่างนะคะโดยการใช้น้ำเสียงใช้น้ำเสียงในการพูดนั่นเองนะคะอ่ะอย่างที่หนึ่งความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปโดย โดยใช้น้ำเสียงนะคะน้ำเสียงของเรามันจะสู่มันจะสื่อจากความรู้สึกของเราเนี่ยออกไปให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายตรงข้ามรับรู้ว่าเรารู้สึกยังไงเราจริงใจไหมนะคะการใช้น้ำเสียงอย่างที่1ก็คือการแสดงความรู้สึกนะการแสดงความรู้สึกกับกับเหตุการณ์ของแฟนของคุณกับผู้ที่ได้รับมานะคะไม่ว่าจะเป็นดีใจ เศร้าเสียใจหรือว่าหดหูใดๆก็แล้วแต่นะอ่าตรงนี้นะคะเหตุการณ์ตรงเนี้ยคุณจงสื่อน้าเสียงออกไปนะคะถ้าคุณเศร้าคุณก็จงจงมีทําน้ําเสียงที่เศร้าอ๋อฉันเข้าใจนะว่ามันเหตุการณ์นี้มันเป็นแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยเริ่มต้นใหม่ฉันยังไงฉันก็อยู่ข้างคุณยังไงฉันก็เป็นกําลังใจงให้คุณนะคะเหตุการณ์ที่ใช้น้ําเสียงเหมือนแบบเศร้าเป็นเพื่อนเขาอะ่ะ เศร้าเป็นเพื่อนเขาเขาจะรับรู้ได้เขาจะรับรู้ได้และเขาสื่อได้เลยว่าคนจริงใจกับเขาและก็รักเขานะคะอันนี้คือการใช้น้ําเสียงแสดงต่อความรู้สึกของผู้ของแฟนของคุณนั่นเองนะคะอีกหนึ่งความรู้สึกก็คือความรู้สึกที่ดีใจนะคะความรู้สึกดีใจเวลาที่เขาประสบความสําเร็จจากหน้าที่การงานหรือว่าการทําธุรกิจใดๆก็แล้วแต่การแสดงความยินดีนะคะคุณจะต้องใช้น้ําเสียงที่มันแบบอุ้ย ดีใจจริงๆอะที่เขาประสบความสําเร็จโหดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะที่ประสบความสําเร็จนะคะแต่ไม่ใช่ยอ๋อยินดีด้วยนะอ่ะยินดีด้วยนะที่ประสบความสําเร็จเรื่องของการทํางานถ้าเป็นคีย์นี้บอกได้เลย,เลยถ้าเป็นโมโนโทนแบบนี้นะคะถ้าเป็นเสียงโมโนโทนแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเป็นเพื่อนของคุณหรือว่าเป็นแฟนของคุณเขาก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่า มันเป็นกรรมการพูดที่แบบตามมารยาทนะ,ะมันเป็นการพูดแบบตามมารยาทแค่นั้นเองนะคะไม่ไม่ได้ว่าแสดงความดีใจอะไรออกมาเลยนะคะเขาจะรับรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ําเสียงมันเกี่ยวข้องมากๆในการอยู่ร่วมกันกับแฟนของคุณขอบคุณมากมเลยสําหรับคุณนิคมนะคะส่งดาวสิบดวตงตบมือรัวๆรัๆขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะ การใช้น้ำเสียงมันสำคัญมากๆต่อความรู้สึกของเขานะคะอาต่อความรู้สึกของเขาไมอ่อย่างที่บอกไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีใจเศร้าเสียใจน้ำเสียงของเราที่แสดงออกมา <c oughs> เพื่อที่คุณจะได้อยู่เป็นเพื่อนของเขานะะเพื่อที่ว่าคุณจะได้อยู่เป็นเพื่อนของเขาคุณสามารถที่จะ,ะมัดใจเขาให้อยู่กับคุณได้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะคะมันเป็นพลังงานบวกอย่างหนึ่งที่ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวนะคะคือการใช้น้ําเสียงนี่คือสเสน่ห์ที่หนึ่งนะคือการใช้น้ําเสียงแสดงต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งอือนะอย่านะคะการที่ มีชีวิตคู่แล้วใช้น้ําเสียงโมโนโทนตลอดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเออหรือว่าใช้คี์ต่ําอย่างนี้ตลอดนะมันเหมือนกับว่าคุณไม่มีความรู้สึกใดๆไม่มีความรู้สึกยินดีไม,ไม่มีความรู้สึกดีใจไม่ไม่มีความรู้สึกเศร้าเสียใจหรือว่าน้ําเสียงที่มันปลุกพลังให้แฟนของคุณอ่ะมันไม่มีนะคะตรงนี้ก็สามารถทําให้แฟนของคุณเปลี่ยนใจไปจากคุณได้นะ ก็สามารถทําให้แฟนของคุณเปลี่ยนใจไปจากคุณได้นี่แหละมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทําให้คู่รักนั้นเลิกลากันเบื่อหน่ายกันนะคะแล้วก็หมดกําลังใจซึ่งกันและกันหมดกําลังใจที่จะเดินไปต่อนะคะเรื่องของการใช้น้ําเสียงเป็นเสน่ห์ที่สําคัญอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นรู้แล้วก็นําไปปฏิบัตินําไปลองดูอนำไปลองใช้ดูนะคะว่ามันโอเคไหมว่ามันเฮ้ยความรักของคุณมันมันดีขึ้นไหมเนาะอืมมันดีขึ้นไหม มันหวือหวาขึ้นไหมจากที่มันกําลังจืดชืดลงไปเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์นี้มานะต่างคนต่างอยู่ต่างคนไม่อยากจะพูดกันละเป็นเพราะอะไรเพราะพูดไปก็ไม่ได้รับการซับพอร์ตใดๆกลับมาพูดไปก็ไม่ได้รับกำลังใจพูดไปแฟนก็รู้สึกว่าเฉยๆชาๆไม่มียินดียินรลายพวกเนี้ยนะคะทําให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเบื่อพอเบื่อปุ๊บม,มันก็ความรักมันก็หด หมดแล้วก็ถอยห่างออกมาถอยห่างออกมาต่างคนต่างอยู่ในเซฟโซนของตัวเองต่างคนต่างม,มีพื้นที่ของตัวเองปุ๊บก,การเป็นนามหนึ่งจะเดียวการที่จะคิดเป็นเรื่องเดียวกันการที่จะจับมือกระเดินไปในปเป้าหมายปลายทางเดียวกันนะมันยากขึ้นพอมันยากขึ้นมันคิดไปต่างคนต่างคิดมันก็จะต่างคนต่างอยู่พอต่างคนต่างอยู่ตรงนี้มันก็ทําให้เริ่มโรยลา ถ้าไม่มีบุคคลที่3เข้ามาแทรกก็จะไม่เป็นไรนะคะก็จะอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆแบบเฉยๆแบบไม่มีชีวิตชีวานั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อวันใดวันหนึ่งมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกนะคะและบุคคลที่3นั้นรู้หลักจิตวิทยาที่จะดึงแฟนของคุณไปนะคะแฟนของคุณก็สามารถที่จะไปกับเขาได้ทันทีนะคะพร้อมที่จะทิ้งคุณไปได้ทันที ะะจะว่าเขาไม่ดีไม่ได้จะว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้นะคะตรงนี้มันเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่แบบใครก็ไม่คาดคิดนะบางคนคิดว่าฉันก็ดีขนาดนี้แหละฉันก็เป็นคนดีขนาดนี้แหละทาไมยังนอกใจฉันทาไมยังยังยังไปมีคนอื่นนะเออก็ไปโทษเขาว่าเขาไม่ดี หรือว่ายกยอว่าตัวเองดีตรงนี้นะจะบอกได้เลยว่าความดีไม่สามารถที่จะความดีอย่างเดียวไม่สามารถที่จะมัดใจคู่ให้อยู่กับคุณได้นะคะไม่สามารถที่จะมัดใจคู่ให้อยู่กับคุณได้นะคะมันจะต้องมีหลายๆเหตุการณ์หลายๆอย่างมากๆที่จะสามารถดึงใจคู่ให้อยู่กับคุณนะคะอันนี้วันนี้กูคาร่ามาให้เรื่องของการใช้น้ําเสียงนะคะน้ำเสียงที่หนึ่งก็ก็ได้ รู้กันไปแล้วเนาะอะเป็นยังไงบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างสําหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่นะคะอ่าเข้ามาใหม่เป็นยังไเป็นยังไงบ้างกับการใช้น้ําเสียงเนาะอ่านะคะแล้วก็น้ําเสียงที่สองอ่าที่สองเลยก็คือการที่เรารู้จักใช้น้ําเสียงในเรื่องของความอ่อนแอเรื่องของความกลัวอ่าพวกนี้นะ เอ๊ะมันใช้น้ำเสียงได้ด้วยเหรอครูคาราเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่จะมัดใจคู่เป็นเสน่ห์ได้ด้วยเหรอ <c oughs> นะคะเป็นสัตห์ได้นะคะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณพ้อแท้คุณอ่อนแอคุณเศร้าคุณเสียใจนะคะตรงเนี้ยจงใช้น้ำเสียงให้เป็นนะคะไม่ใช่ว่าอ่อนแอแค่ไหนก็ก็แสดงว่าตัวเองนะักเก่งและแกร่งตลอดเวลานะคะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณเก่งและแกร่งนะ,ค,ะคู่จะ ไม่อยากปกป้องคุณไม่อยากจะดูแลคุณนะคะตรงนี้อืมใครที่เป็นอยู่มีใครเป็นไหมมีนะมีนะมีผู้หญิงบางคนที่แกล่งมากๆนะพ่อเก่งและแกล่งมากๆเนี่ยผู้จะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีและก็ไม่สามารถอ่าไม่ง้อผู้ชายไม่ง้อใครไม่งอ้อใดๆทั้งสิน้นอยู่ได้เก่งได้ฉันสู้ได้ด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าตัวเขานั้นไม่มีค่านะ ตัวตัวผู้ชายนะจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเออแล้วฉันจะอยู่จะอยู่ไปเพื่ออะไรตรงเนี้ยนะคะในเมื่อเขาไม่อยากจะได้กําไรลังใจจากฉันเลยเขาไม่อยากให้ฉันปกป้องเขาเลยเขาไม่อยากจะให้อ่าฉันดูแลเขาเลยเนี่ยคู่ก็จะคิดแบบนี้นะคะคู่ก็จะคิดแบบนี้ว่าเอ๊ะผู้หญิงที่เก่งและแก่งเกินไปเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยได้อ่า <oz> เขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยได้ <oz> เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เก่งและแก่งถ้าเกิดว่า คุณแสดงตัวตามเหตุการณ์วันไหนที่คุณอ่อนแอคุณก็อ่อนแอนะคะวันไหนที่คุณกลัวคุณก็จงแสดงออกมาตามความกลัวแต่ไม่ใช่ว่าอ่อนแอกลัวก็แอบแอบว่าตัวเองนี่เก่งและเก่งนะคะตรงเนี้ยนะคผู้จะยอมรับไม่ได้ผู้จะยอมรับไม่ได้นะไไดแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณอ่อนแอคุณก็จงแสดงความอ่อนแอพร้อมน้ําเสียงที่แบบว่าไม่ไหวแล้วนะฉันไม่ไหวฉัน อะไรเงี้ยหรือว่าร้องไห้ออกมาเนี่ยแสดงความอ,อ่อนแอตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเป็นผู้ชายเขาก็เข้ามาดูแลคุณมาซัพพอร์ตคุณได้เขาจะรู้สึกภูมิใจว่าเขาอ่าปกป้องคุณได้ดูแลคุณได้และให้กําลังใจคุณได้นะคะตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าผู้หญิงที่ชอบอ้อนนะผู้หญิงที่ชอบอ้อนน่ะผู้ชายจะชอบและก็รักเขาจะรักแฟนของเขามาก เพราะว่าอะไรเขารู้สึกภูมิใจนะคะผู้ชายจะรู้สึกภูมิใจว่าเขาได้ปกป้องดูแลผู้หญิงคนที่เขารักอ่านะ,ะเขาได้ปกป้องดูแลผู้หญิงคนที่เขารักเขาจะเกิดความภาคภูมิใจความภาคภูมิใจตรงนี้ทําให้เขาอ่ะมีกําลังใจที่จะไปต่อสู้งาน,นะะหรือว่าสร้างความฝัน สารฝันต่อมีพละกําลังที่จะเดินไปต่อได้ตรงนี้นะคะความกลัวของผู้หญิงกลัวยังไงกลัวเรื่องอะไรก็จงแสดงออกมาคู่เขาจะได้รู้ว่าคุณนะ,ะอ่อนแอในเรื่องอะไรนะคะแล้วเวลาที่โกรธหรืองอนหรือไม่พอใจนะคะก็น้ําเสียงก็ใช้ได้นะน้ําเสียงกเงากระง้อตรงเนี้ยถ้าคู่ เขามาเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าคุณน่ารักขึ้นนะคะแต่ไม่ใช่ว่าอ่ากระเงากระง,งอดจนเกินงาม,มจนเกินงามมันก็จะกลายเป็นว่าให้คู่น่ะรำคาญแล้วก็มันก็น่าเบื่อขึ้นไปอีกนะคะอืมตรงนี้เนาะพอจะเกตกันเนาะพอจะเข้าใจนะคะเออวันนี้มาให้สองข้อก็ไปเข้าไปยี่สิบนาทีแล้ว แบบก็จะหมดนะวันนี้ครูคาร่าจะมาแค่30นาทีพอนะมาเยอะไม่ได้เพราะว่าสมองคนเรามันจะรับข้อมูลได้แค่30นาทีเต็มที่อ่าถ้าเกินจากนั้นไปแล้วสมองของเรามันก็จะเป็นขยะเราไม่รับรู้ละไม่รับรู้ละคนเรามันก็จะรับได้เต็มที่แค่30นาทีนะ,ะจะเห็นได้ว่าทุกวันเนี้ยสมองคนของคนเราเนีมันสั้นลงนะคะอย่างไถฟีดเนี่ยอันไหนที่ไม่ชอบก็จะกดเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านจริงไหมนะจริงไหมเมื่อว่า เพราะว่าสมอง anh, ของคนเรามันเริ่มสั้นนะเพราะว่าไม่อยากจะไม่อยากจะจาไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเสียดอันไหนไม่ชอบคือปัดพันไหนไม่ชอบคือปัดพันสมองคนเรามันจะรับแค่นี้นะคะอันนี้คือการสองเสน่ห์ในการใช้น้ําเสียงในวันนี้นะคะน้าเสียงที่1คือการน้ําเสียงที่แสดงต่อความรู้สึกกับเพศตรงข้ามนะคะเพศตรงข้ามก็คือแฟนของเรานั่นแหละนะคะน้ำเสียงต่อความรู้สึกก็แสดงความน้ําเสียงที่ต่อแฟนของเราว่า เหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่แฟนของคุณนะคะดีอกดีใจเสียใจหรือว่ารู้สึกว่าเป็นผู้ชนะอะไรเงี้ยคุณก็จงแสดงน้ําเสียงแสดงความดีใจออกมาอย่างเต็มที่อย่างเต็มใจเนาะแล้วก็น้ําเสียงที่2คือน้ําเสียงของความอ่อนแอความหวาดกลัวพวกนี้นะคะจงทําไปสองสองอย่างนี้พร้อมๆกันนะะมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่สามารถมัดใจผู้ได้นะ จะเห็นว่าหลายๆคู่นะคะส่วนมากถ้าแต่งงานกันไปแล้วนานๆ3ปี5ปีขึ้นไปนะส่วนมากแล้วจะจะได้ยินเสียงจะบ่นด่ามากกว่าที่จะมาพูดจาดีให้กําลังใจหรือว่าแสดงความอ่อนแออะไรพวกนี้นะคะเออความหวาดกลัวหรือว่าขี้กลัวอะไรพวกนี้ความขี้กลัวบางคนอาจจะยังไม่เกณฑน,นะว่าความขี้กลัวมันเป็นสเสน่ห์อย่างไรเสียงขี้กลัวอุ้ยตกใจอะไรเงี้ยอุ้ยตกใจแล้วก็แบบ น้ำเสียงเหมือนกลัวนะ่ะเออเหมือนหวาดกลัวเนี่ยเขาจะอยากเข้ามาปกป้องดูแลคุณนั่นเองนะคะ <S <S เหตุการณ์ที่ครูคาร่ายกมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบคร่าวๆหรือว่าเล็กน้อยแค่นั้นจากเหตุการณ์จริงๆนะ่ะคนที่จะตอบคุณได้ดีที่สุดก็คือครอบครัวของคุณเองโดยส่วนมากแล้วตามที่เขาวิจัยกันมาว่าคู่ที่เลิกกันในหนึ่งแสนคู่ต่อปีนะคะตามที่เขา เช็คสถิติตามทะเบียนราชก็คือ1นึ่งแสนคู่ต่อปีที่เลิกรากันเนี่ยเกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายเนาะไม่รู้หลักจิตวิทยาการจัดการความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยจะต้องจัดการทุกๆวันจะต้องจัดสรรเหตุการณ์จัดการเรื่องราวในทุกๆวันให้มันแฮปปี้ให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะไม่ใช่เช้ามาก็บน่นเย็นมาก็บน่นอ่า คุงนี้มาก็เตรียมจะบ่นล่วงหน้าเลยส่วนมากแล้วคนที่แต่งงานไปนะผู้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยจะรับเต็มๆเลยผู้หญิงส่วนมากจะบ่นจะกล่นจะด่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้ผู้ชายดีอยากให้ผู้ชายดีอยากให้ผู้ชายอ่าเป็นคนดีมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะคะแต่หารู้ไหมว่าสมองของผู้ชายเขาก็ไม่รับเหมือนกันนะคะเขาก็เขาก็ไม่รับเหมือนกันว่าเฮเหตุการณ์แบบนี้รับไม่ได้นะเอ้ยรับไม่ได้เพราะว่า ใดๆก็แล้วแต่นะสมองของคนเรามันจะปกป้องตัวเองเหมือนกฎหมายในประเทศไทยเลยนะคะคนผิดคนที่เป็นโจรคนที่ผิดยังไงเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ตัวในเบื้องต้นว่าเขาไม่ได้เป็นโจรเขาไม่ได้ผิดเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเบื้องต้นสมองของคนเราก็เหมือนกันมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเบื้องต้นได้เหมือนกันถ้าไม่มีหลักฐานมาจำนวนจริงๆสมองของของคนเราก็จะไม่ยอมรับเช่นกัน นะคะอันดับแรกเลยสมองเขาจะโปรเทคอยู่แล้วว่าถ้าคุณไปจ้องจับผิดหรือว่าไปด่าเขาน้ําเสียงแบบกระแทกรุนแรงเนี้ยสมองเขาก็จะรับไม่ได้ฉันไม่ได้ทําอะไรผิดนีสมองของพนเรามันก็จะเถียงออกมาแบบนี้ฉันไม่ได้ทําอะไรผิดนะคะฉันไม่ได้ทําอะไรผิดเลยทําไมจะต้องมาด่าทําไมต้องมาว่าอะไรขนาดนี้นะคะ น้ำเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการอยู่ร่วมกันถ้าใครไม่อยากที่จะเลิกลากับแฟนยังรักเขาอยู่อยากจะดึงเข้าไว้กับเราอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตของเราไปตลอดชีวิตเนี่ยคุณจะต้องรู้จักจัดก,การความรักของคุณโดยการใช้น้ำเสียงใช้เสน่ห์น้ำเสียงของคุณให้มันเป็นประโยชน์อ่าไม่ใช่จะมีคี้ต่ำคี้สูงคี์กลางคี์ใดๆก็แลว้วแต่ใช้ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์เหตุการณ์นั้นๆอยู่นะคะให้ ความรักของคุณนะมันอยู่ในระเวลที่ดีอยู่ในโฟลที่แบบรู้สึกดีตลอดเวลาความรู้สึกดีมีความสุขนะมันก็สามารถที่จะทำให้คู่รักของคุณนั้นมีกำลังใจสู้งานสมองปลอดโปร่งมีความสุข,ม,ม,สขมีไอเดียเจ๋งๆเกิดขึ้นมาที่จะนำพาความรักในชีวิตคู่คู่ครองของคุณเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยเดินไปถึงจุดหมายปลายทางได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เรารู้หลักจิตวิทยาการจัดการความรักนะ,ะเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะเลยที่แน่ๆคือถ้าคุณมีความสุขนะ,ะแฟนของคุณก็มีความสุขครอบครัวของคุณก็มีความสุขตัวคุณเองก็มีความสุขไม่เจ็บช้ำและก็ไม่เสี่ยงกับการเลิกรานะคะไม่เสี่ยงกับการที่จะเริ่มต้นใหม่นะนะคะเออถ้าใครก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่า สนใจนะคะ,นะ,คะสนใจแล้วก็อยากจะได้สเสน่ห์แบบเนี้ยไปใช้ในชีวิตครอบครัวของตัวเองให้มีความสุขไปบริหารชีวิตครอบครัวของตัวเองให้มีความสุขตลอดเวลาเนี่ยและคุณก็จะเป็นเดอะวินเนอร์เป็นผู้ชนะในการคอนโทรลความรักของคุณตลอดเวลานะคะไปเจอกันในคัสเรียนนี้เลยนะคะคอเจ้าสเสน่ห์มาใจคู่นะคะคอสนี้จะมีด้วยกันสิ EP ีเต็มเมเลยนะคะสำหรับวันนี้ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมีเสน่ห์อยากมาีจิตวิทยาการจัดการเรื่องความรักความสำคัญจัดการคู่จัดการแฟนของตัวเองจัดการชีวิตคู่ของตัวเองให้ดีตลอดนะคะในคอสนี้นะคะในวันนี้โปรวันนี้990บาทให้เฉพาะ10ท่านแรกที่อยู่ในไลน์นี้เท่านั้นนะคะอ,อยู่ในไลน์นี้เท่านั้นคอสนี้ราคาเต็มอยู่ที่8,900บาท 8,900บาทนะคะข้อนี้เรียนในกลุ่มลับ Facebook นั่นเองนะคะคนที่ไม่ได้จ่าย990บาทนะคะครั้งถัดไปที่ครูคาร่าไลาน์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มสอนแล้วไป2 EP แล้วนะคะไป2 EP แล้วถ้าน้องๆ สมัครเข้ามาตอนนี้ลงทะเบียนตอนนี้ก็คือเข้าเรียนได้เลยนะคะไปเอาสเสน่ห์กันได้เลยนะคะจบไปแล้ว2 EP นะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ยังให้ราคานี้อยู่990บาทสําหรับคนที่อาจจะเข้ามาเห็นเร็วมาเห็นชา้าใดๆก็แล้วแต่นะถ้าเข้ามาดูไลฟ์ย้อนหลังก็แคปหน้าจอตรงนี้ไว้แล้วก็ติดต่อแอดมินไปได้บอกว่าอยากได้โปรนี้นะคะอยากได้โปรนี้นะคะทักไปบอกแอดมินได้เลยนะจ๊ะสําสหรับใครที่คิดว่า เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของตัวเองคิดว่ามันสําคัญในการใช้ชีวิตคู่นะในเรื่องของเจ้าสเสน่ห์มาใจคู่เนี่ยมันจะเป็นสเสน่ห์ที่คูคาร่าให้หมดเลยหมดเปลือกเลยตั้งแต่รูปร่างหน้าตาสเสน่ห์ทั้ง5ของคนเราก็จะมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสตร,ตรงนี้ทั้งหมดนี้มันเป็นสเสน่ห์ที่คุณจะเอาไปใช้กับแฟนของคุณได้เลยนะฮะใช้ได้ตั้งแต่คุณยังไม่ได้แต่งงานกัน และคนที่แต่งงานกันก็ยิ่งใช้ก็ยิ่งดีนะยิ่งใช้ก็ยิ่งดีงงดอ่านะคะคร์สนี้ให้อะไรบ้างให้ความสุขกับครอบครัวของคุณนะคะไม่เสี่ยงกับการที่จะต้องเลิกลาหย่าร้างกันไม่เสี่ยงกับการที่จะต้องเจ็บปวดหัวใจอ่าไม่เสี่ยงกับการที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนคิดว่าเริ่มต้นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรคนในประเทศมันเยอะแยะใช่ ไม่เถียงเลยคนในประเทศเยอะแยะมากมายกายกองเป็นแสนเป็นล้านคนนะคะนะคะเฉพาะประเทศไทยนี่ก็70กว่าล้านคนแล้วเออนะคะแล้วยังมีรักต่างประเทศอีกรักต่างไวโอ,อเยอะแยะเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะก็มีไปนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ก็ได้แต่คุณยังรักคู่คนนี้อยู่ คุณยังรักคู่คนนี้อยู่และอยากได้เขากลับคืนมาอยากให้เขาอยู่กับคุณนะ่ะคุณไม่อยากจะเสียใจแค่เขาไม่พูดด้วยแค่วันสวันเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเจ็บปวดหัวใจรวดร้าวหัวใจมากมายแล้วไม่อยากจะเสียเขาไปอ่ะไม่อยากจะเสียเขาไปเลยกูคราร่าหนูจะทํำยังไงนะคะเข้ามาเอาความรู้ในคลาสนี้เลยในคลาสเรียนนี้เลยจะให้แบบหมดเปลือกเลยนะคะให้แบบหมดเปลือกเลยถ้า ไม่อยากจะเสียใจไม่อยากจะเสียคนรักไปไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วมาเจอกันในคลาสนี้นะคะสาหรับสิบท่านแรกเท่านั้นนะคะ990าสบาทนะคะสาหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนสําหรับใครที่นะคะอยากได้เคล็ดลับดีๆอยากได้คลิปใหม่เพื่ออัพให้ทันเหตุการณ์กดติดตามกดคลิกไปที่ลิงก์แอดไลน์ไปคูคาร่าเลยนะคะคูคาร่าจะส่งคลิปใหม่ ไปโดยให้ที่มือถือของคุณโดยตรงเลยในทุกๆวันหรือทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่เคล็ดลับดีๆส่งตรงถึงมือถือของคุณอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนด้วยรักครูคลาจ้าแล้วพบกันใหม่อีกนะจ๊ะ